คาถาคุณแผนหลวงพ่อกวยเชื่อว่าทุกคนร้องได้แน่นอนใครร้องได้ยกมือหน่อยได้ไหมคะ มีไหม สายตาหนูสั้นด้วย <laughs> มองไม่เห็นเดแต่ทุกคนน่าจะเคยฟังกันทุกคนเนาะเพราะว่าเพลงนี้เนี่ยมาแรงมากตอนนี้ก็ยังแรงอยู่นะคะกับคาถาขุนแผน เดี๋ยวเรามาฟังกันเลยค่ะ ให้ลูกมีคนรักคนเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้า คนรักมากมาย ผู้มาระลึกถึงฝูงคน ก็มารักกูอยู่ทั่วหน้า ทั่วชั้นฟ้าและผืนดิน เหมือนช้างรักงาปลารักน้ำข้าวอยู่ในท้องก็ลืมกล้าวข้าวอยู่ในคอก็ลืมกลืนท่านสะอื้นคิดถึงตัวกูอยู่ทุกเวลาและราตรี ชีวิตลูกแย่ เลยมาวัดบ้านแค่ วันนี้ พ่อป่วยช่วยลูกทีอยากจะมีชื่อเสียงเหมือนเขา ทำงานหลายปียังไม่พ้นจากความปวดร้าวพ่อช่วยบรรเทาความทุกข์ในใจลูกที วอนพ่อป่วยช่วยดลให้คนรักคนเมตตามีวาสนา โด่งดังกับเขา สักที ให้มีเงินมีทองมาหล่อเลี้ยงครอบครัวมั่งมี ฝากชีวิตตัวลูกเป็นศิษย์ องค์สิทธิท้าวจะได้สิให้ลูกมีคนรักคนเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้าคนรักมากมายโอ้ให้หน้ากูงามเธอได้เธอแม่ให้แขนกูงามเรา ได้ให้ลูกกูงามเราจันทรายสองมือสวรรค์ยังกูได้ ได้ วอนพ่อควรช่วยดลให้คนรักคนเมตตามีวาสนาโด่งดังกับเขา สักที ให้มีเงินมีทองมาหล่อเลี้ยงครอบครัวนี้ฝากชีวิตตัวลูกและศิษย์สา ขอสิ่งที่เธอฝืนจะเริญสีให้ลูกมีคนรักคนเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขาเธอนะชื่อเสียงก้องฟ้าคนรักมากมายโอ้ให้นากูงามคือดังพระแม่ให้แขนกูงามดังพระนารายณ์ให้ลูกโด่งงามดังพระจันทร์ สาวเมืองสวรรค์ยังอยู่บ่ได้มาเห็นหน้า สาวเมืองสวรรค์ยังอยู่บ่ได้ เมื่อเห็นหน้า เสียงปรบมือค่ะ วันเสาร์นั่งเศร้ารอโทรศัพท์มีใครเคยฟังบ้างเอ่ย มี <laughs> ขอบคุณค่ะ เพลงนี้ดังมากหนูก็ชอบค่ะตอนเป็นเด็กหนูชอบมากเลย ไม่รู้ทำไมชอบแต่ชอบมากเลยแล้วก็ยินดีมากเลยที่อาจารย์เขามาแต่งเพลงให้หนูนะคะเพลงนี้เนี่ยปล่อยทาง YouTube แล้วนะคะหนูตัดต่อ เอ็ม วี เองเลย <laughs> ร้อนค่ะร้อนใจไม่มีใครตัดให้หนูตัดเองเลยถ่ายเองด้วย <laughs> สักวาหน้าใสค่ะเดี๋ยวเรามาขยับจังหวะกันนะคะ ต้องโยกมีแฟนมันต้องเดินเต้นและต้องอดทนหากเกิดสับสนคนสองคนคุยกัน บ่อยๆเรื่องเอาแต่ใจน้อยๆหน่อยๆเรื่องคิดระแวงน้อยๆหน่อยๆอย่าทำเป็นใจน้อยจะคอยภาระพังเพ เดินควงแขนไปกับแฟนห้ามมองชายใด ยิ่งดีนิสัยเดินไปเนี่ยชอบเล่เล่ เจอคนรูปหล่ออย่าเล่เล่เล่เดินสวนเดินแบบอย่าเล่เล่เล่ มาดแมนสุดเท่เล่แล้วเป็นเรื่องเลย สักวาหน้าใสเตือนใจสาวอันแฟนเราตัวจริงหากนิ่งเฉยจะถูกงาบเอาง่ายๆไม่ขึ้นเลยทำเฉยเมยเขาจะทิ้ง ทิ้งไปเอ่ย หากทะเลาะห้ามพูดไม่เพราะเรื่องจะใหญ่โตเวลาโมโหท่องไว้ในใจแล้วเธอเอ่ยเขาเรียกชื่อเราผิดช่างเอ่ยเขาติดต่อแฟนเก่าช่างเอ่ยก็ต้องวางเฉยเช็ดก่อนนะโยวาย มา ถ้ายากเย็นแสนเห็นไม่จำเป็นต้องมีก็ได้แต่แค่แฟนคนเดียวเดี๋ยวหาไม่เอาง่ายง่ายพูดฉันนั้นยัวเยียแย่แย่ต้องแฟนไก่สวยสวยอย่างเราชักเรามันก็เลือกได้ดีดีอย่างเราไม่เอาก็เทกันไปไปเลยฉันไปไปให้ไกลเลยไปเลยฉันไปไปให้ไกลเลย สักวาหน้าใสเตือนใจสาวอันแฟนเราตัวจริงหากนิ่งเฉยจะถูกงาบเอาง่ายๆไม่ขึ้นเลยทำเฉยเมยเขาจะทิ้ง ทิ้งไปเอ่ย โอ้ยถ้ามันยากเย็นแสนเห็นไม่จำเป็นต้องมีก็ได้มีแค่แฟนคนเดียวเดี๋ยวหาใหม่เอาง่ายง่ายพูดฉันนั้นยัวเยียแย่แย่ต้องแฟนไก่สวยสวยอย่างเราชักเรามันก็เลือกได้ดีดีอย่างเราไม่เอาก็เทกันไปไปเลยฉันไปไปให้ไกลเลยไปเลยฉันไปไปให้ไกลเลย หน้าใสเตือนใจสาวอันแฟนเราตัวจริงหากนิ่งเฉยจะถูกงาบเอาง่ายๆไม่ขึ้นเลยทำเฉยเมยเขาจะทิ้ง ทิ้งไปเอ่ย ก็เชิญไปเลย ชิวๆ <laughs> มีการไล่คนดูด้วย <laughs> ขอบคุณเสียงปรบมือนะคะ ไม่ทราบว่าด้านหลังแต่งตัวกันเสร็จหรือยังเอ่ย ว่าไงคะ เสร็จไหมคะ
เลยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับเมื่อกี้นี้อ่าสักครู่นี้บอกว่าตัดต่อเพลงเองด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ ก็เป็นค่ายเพลงที่ทำกันมาเองค่ะ
อ๋อ
ใช่ ตอนนี้
ทำกันมาเองก็คือบ้านไร่เดอะอินดี้
ใช่ค่ะเป็นเป็นค่ายเพลงที่ทำกับคุณลุงแล้วก็หลายๆคนเป็น
อ่า อ๋อคุณลุง
ใช่ใช่ค่ะโปรดิวเซอร์ค่ะพ่อ
อ๋อเป็นโปรดิวเซอร์ด้วยอ๋อนี่คุณลุงอ๋ออันนี้กำลังจะไปตัดต่อทำคลิปด้วยใช่ไหมครับเนี่ยแสดงว่าใช้ Final Cut เป็นใช่ไหมครับ Final Cut Pro หรือว่าใช้โปรแกรมอะไรครับตัดต่อ
ค่ะ อืมหลายโปรแกรมค่ะ
หลายโปรแกรมเลยเนาะ
บางทีถ้าแบบว่าอยู่บนรถก็จะใช้คายเลยคายมาเตอร์
อ๋อเหรอฮะอุ้ยอันนี้ผมไม่รู้จักอ่ะแต่คุณลุงก็น่าจะรู้ใช่ไหมฮะคุณลุงก็ตัดต่อเป็นไหมฮะ
เป็นค่ะ
โอ้สมัยนี้นะครับถ้าเกิดจะเป็นดารงดารา social influencer นี่ก็ต้องตัดเป็นร้องเองแต่งเองแล้วก็มีการถ่ายเองด้วยนี่วันนี้ก็ขอขอบคุณคุณลุงนะครับที่เนี่ยมาทำคลิปให้น้องเขาด้วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับมันมีเพลงเพลงหนึ่งที่บอกว่าแต่งเองใช่ไหมฮะเพลงนั้นเพลงอะไรนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ จากบัลลังก์สู่พื้นดินค่ะ เพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงที่แต่งให้กับในหลวงรัชกาลที่สิบค่ะ
อ่าจากบัลลังก์สู่พื้นดิน อ่าโอเค
แล้วก็ ได้ชนะมา
ได้ชนะเลิศด้วยใช่ไหมฮะ
แล้วก็เป็นบทเพลงเดียวที่ทางกอรมนเขานำไปสานต่อค่ะ ใช
อ๋อคุณลุงช่วยด้วยไหมหรือว่าแต่งเองคนเดียว
่ เป็นคนดูคำให้ค่ะว่า
อ๋อเป็นคนดูคำเป็นคนเกลาคำให้คุณลุงไม่พูดอะไรเลย
คำนี้เหมาะไหม ใช่ค่ะ ไม่พูดค่ะ
คุณลุงถ่ายอย่างเดียว <laughs> ครับเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่าคืออะไรเป็นแรงบันดาลใจทำไมถึงอยากจะแต่งเพลงนี้แล้วก็แต่งออกมาได้ชนะเลิศ
ค่ะก็อยากจะเป็นเยาวชนรุ่นใหม่ค่ะที่สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณค่ะ
อืมครับ
ใช่ คือมันเป็นสิ่งสิ่งหนึ่งที่ คนรุ่นหนูเนี่ยไม่ค่อยรู้ว่าพระราชกรณียกิจของท่านมีอะไรบ้าง หนูก็อยากจะสานผลงานเพลงจากบัลลังก์สู่พื้นดินเนี่ยให้รู้
อ๋อครับ อืม
ให้ทุกคนได้รู้ค่ะว่าท่านได้ทำอะไรเพื่อประเทศเราบ้างค่ะ
ครับ อ่าซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็อยู่ในเนื้อเพลง
ใช
นะครับใช้เวลาแต่งนานไหมครับกว่าจะแต่งได้
่ ไม่นานค่ะ
ไม่นานวันเดียว
ไม่ถึงค่ะ
ไม่ถึงด้วย
ไวเกินแบบนั้น
เท่าที่ประสบพบเจอมาแล้วก็เท่าที่สัมภาษณ์มาคนที่แต่งเพลงแล้วก็ประสบความสำเร็จแล้วก็ชนะเลิศเนี่ยส่วนใหญ่จะแต่งจะแต่งกันแป๊บเดียวจริงๆอันนี้พูดจริงๆศิลปินคนอื่นอะไรพวกเนี้ย
ค่ะ
อ่าก็จะใช้เวลาประมาณแบบอาจจะครึ่งวันหรืออาจจะประมาณแบบชั่วโมงหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็แต่งได้แล้วเพราะว่า moment นั้นเนี่ยคือของมันกำลังเออมันกำลังมีอยู่ในหัวแล้วอ่าแล้วก็ตัดตรงตัดต่อพวกนี้นานไหมฮะ
ใช่ มีอยู่ในหัวแล้ว ไม่นานค่ะไม่นานเพราะว่าเรามีภาพอยู่แล้วค่ะก็เอาภาพมาใส่ใส่แต่ใน
ไม่นานด้วย อ๋อ
เอ็ม วี เนี่ยจะไม่เห็นหนูร้องจะเห็นน้องปูเป
อ๋อครับจะเห็นจะมีเสียง้อ๋อครับครับ
ที่เขาชนะรายการร้องซึ่งหนูชนะรายการแต่งส่วนรายการร้องเนี่ยก็จะเอาเพลงที่ชนะไปร้องโชว์ต้องต้องไปดูใน
อืม
YouTube ค่ะถึงจะเห็นทุกท่านลองพิมพ์ไปใน
อ๋อ
YouTube ว่าดาบบัลลังก์
เออฝากคนอ่าฝากฝากช่องทางติดต่อหน่อยครับแล้วก็ช่องทางติดตามติดต่อเพื่อที่จะไปรับอีเวนต์แล้วก็ติดตามเพื่อจะดูผลงานอ่ามีอะไรบ้างเอ่ย
ค่ะก็ติดตามผลงานเพลงของหนูนะคะได้ทาง YouTube บ้านไร่ดินดี้นะคะหรือพิมพ์ไปว่าน้ำฟ้าอรัญญาก็ได้แล้วก็ใครมี
ครับ
TikTok ก็เข้าไปชมหนูไลฟ์สดได้ค่ะแล้วก็ติดต่อผลงานอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> ติดต่องานแสดงหนูได้ทางเบอร์โทร ศูนย์ หก สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่งสามค่ะ
เฮ้ยช้าๆไปช้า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 ๆเอาเอาอีกรอบหนึ่งเอาอีกรอบหนึ่งศูนย์อะไรนะฮะ
ค่ะก็ ศูนย์ หก สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สาม ค่ะ
อ่าศูนย์หกสองหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่ง
หนึ่งสาม
สาม
ใช
อ่าโอเคก็ติดตามกันได้ใน YouTube ด้วยมีอะไรอยากจะฝากคนดูอีกไหมครับเพราะว่าโอ้ยหลายคนมากันเยอะมากเลยตะโกนไปถึงคุณผู้ชมที่ยังไม่เข้ามาในงานนี้ก็ได้นะที่กำลังเขาก็เดินอยู่เนี่ยเดินซื้อของอยู่เนี่ย
่ ค่ะ มาค่ะ มาค่ะมาเร็วมาเร็ว
<laughs> มาแล้วมาแล้วนะฮะมีอะไรฝากคนดูอีกไหมฮะ
ค่ะก็ฝากผลงานเพลงอของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาของหนูละกันนะคะกับผลงานเพลงขอพรหลวงพ่อเพิ่มแล้วก็มหาลาภหลวงปู่ดาวัดลาดละหงมีใครเคยไปบ้างไหมคะ
ครับ อืม มีไหมฮะอุ้ยเขาไม่ยกมือกันเลยแสดงว่าเขาคงยังไม่ได้ไปเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมฮะเป็นยังไง
มีไหม แสดงว่ายังไม่เคยใช่ค่ะ ก็ท่านเป็นหนูจะพูดยังไงอ่ะท่านเป็นพระเดินธุดงค์จากลาวสู่ไทยงงไหมคะ
อืม ละเดินจากลาวมา
ใช่
เข้าไทยเลย
หนูต้อง
เดินกี่กิโลฮะ
โอ้โห <laughs> พี่เล่นหนูแล้ว
น่าจะหลายกิโล
<laughs>
<laughs>
ต้องต้องไปฟังค่ะเนื้อเพลงนี่จะบอกรายละเอียดหมดเลยว่าเป็นสิทธิ์ของใครอะไรยังไงอะค่ะ
อืม
มหาลาภหลวงปู่ดาค่ะทุกท่านแล้วก็ขอพรหลวงพ่อเพิ่มหลวงพ่อเพิ่มมีหลายหลวงพ่อเหลือเกินเพลงหนูเนี่ยพ่อเพี้ยนบ้างพ่อเพิ่มบ้างหลวงปู่ดาบ้างหลวงพ่อจ้อยบ้าง
อืม อ่า โอเค
คือแทบจะบวชชีแล้วค่ะ
อ๋อเหรอฮะเราเคยไปบวชหรือยัง
<laughs> ยังค่ะยัง
อ่าอาจจะต้องลองไปบวชนิดนึง
หนูว่า
เพื่อจะได้ประสบการณ์
ทุกท่านติดต่องานหนูได้ทางเสถียรธรรมสถานนะคะต่อไปนี้
<laughs> ได้เลยอ่ะเสียงปรบมือให้ด้วยครับกับน้ำฟ้าอรัญญาครับขอบพระคุณมากเลยครับขอบพระคุณมากเลยแล้วก็ขอขอบคุณคุณลุงด้วยนะครับขอบคุณมากครับน่ารักจริงๆจากบ้านไร่เดอะอินดี้นะครับอ่ะเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นการแสดงจากน้ำฟ้าอรัญญานะครับก็ได้รับการรับชมการแสดงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วและเมื่อสักครู่นี้ก่อนหน้านั้นก็เป็นอรอบชุดไทยสมัยอยุธยาสวยงามมากเลยชุดไทยสมัยอยุธยาตอนนี้เราจะมา
ขอบคุณค่ะ